ครับเราอยู่ที่ เจ้าแม่กวนอิม นะครับฟอซักนะครับ ที่ใกล้ๆน้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะครับ ก็จะเป็นวัด นะครับแล้วก็ขึ้นขอขึ้นมาดูนะครับ นะครับ เป็นบริเวณ ภายในวัดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น หมอกุมารพัฒน์นะครับ ในพื้นที่นี้จะอยู่ใน โป่งกระทิงนะครับน้ำพุร้อนโป่งกระทิงจะมี อยู่ในภูเขาล้อมรอบนะครับ เช้านี้มีฝนตกลงมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นะครับ บันไดปูด้วยกาบหอยนะครับ เยอะมากเลย เราขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ หอบเลยครับ ครับ ครับก็นี่เป็น พระพุทธเนรมิตนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ ขึ้นมาสูงแล้วครับ ครับที่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อนะครับ นะครับ จะมีหลวงพ่อสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจายนะ นะครับ ศิลปะสวยงามมากนะครับ นี่ครับ จะเป็นหอยเปลือกหอยนะครับ ก็น่าจะเป็นหอยเทียมนะครับ เพราะมันจะเท่ากันหมด เดี๋ยวพาเดินรอบๆก่อน เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมา ครับ สำนักสงฆ์นะครับ เป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ นะครับ นี่พระอุโบสถกำลังก่อสร้างนะครับ สีขาวสวยงามมากนะครับ อันนี้พื้นที่รอบๆนะครับ รอบๆพระอุโบสถ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อใหญ่เลยนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ นะครับ ด้านล่าง ด้านซ้ายมือก็จะเป็น น้ำพุร้อนนะครับ โป่งกระทิงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นวิว มองไปถึงอ่างเก็บน้ำเลย นะครับ นะครับ ดอกไม้สวยมากนะฮะ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระอุโบสถกันนะครับ เป็นไงบ้างครับพระอุโบสถ สวยไหม อ๋อ ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ ไม้แกะสลักครับ
ไม้ทั้งแผ่นเลย
ไหน ทั้งแผ่นครับ ทั้งแผ่น ไหนลองชี้ให้ดูหน่อยสิ เป็นไม้แกะสลักทั้งแผ่นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก
ไปดูข้างใน ดูไม้
ด้านในกำลังทำอยู่นะครับ ดูจากด้านในครับ ซ่อมแซมยังไม่เสร็จนะครับ จะมีการซ่อมแซมอยู่ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าถ้าเสร็จแล้วถ้าทำจะสวย
นะครับ
เขาน่าจะทาสีอะ
เป็นปูนปั้นลายปูนปั้นนะครับ ครับ เสียงลมพัดระฆังดัง สนั่นหวั่นไหวนะครับ อ่ะฝนมาแล้วครับ
แปลกจังเลยไม่มีพระเลยอ่ะไม่มีคนเลยอ่ะไม่มีพระเลยอ่ะ
ฝนมาแล้วจ้ะ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ติดตามด้วยนะครับ